มาแล้วครับตอนนี้ Public Enemy บอกโอ้โห my friend นะ my friend จำได้ไหมสายบนอ่ะเองเป็นอย่างไรสอเสียไม่ได้บอกฉันพลาดฉันขอแก้ตัว เดินจะเจอกันแล้วครับเปิดแลนชนแลนมาตรงนี้แอโร่จะวิ่งเข้าไปใส่โดนอาชูล่าสวนหน้าสั่นเลยฮะสอเสียไม่ได้เสียคูเซเดอร์ไปหวันไปหนึ่งศพตอนนี้ยังไงเข้าโพดนะเข้าโพดเมาลั่นไปหน่อยฮะ แล้วครับติดแข็งกันหมดเลยฮะโอ้โหแล้วเรียบร้อยโดนบาสไมไปหวันหนึ่งศพป๊อปปี้เอเนมี่บอกโอ้โหนี่โมโหอะไรมานี่รู้จักบาสไมไหมบาสไมแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหล่วงไปหนึ่งศพบาสมากิตอนนี้อยู่ในดงกำลังงงๆอยู่ว่าจะโดนอะไรแล้วเป็นบาสไมเลือกไปแอโร่ยังไม่ตายฮะ เอาครับยังไม่ตายมองอยู่แต่ติดแข็งพี่อ้าวเสกพยายามจะไล่ทิศอยู่แล้วบาสมาตรงนี้บาสยังไม่ตายบาสบอกยังไงยังไงก็ไม่ลงฮะไม่ลงฮะตรงนี้วางเปลี่ยนคนดีกว่าบอกเปลี่ยนดีกว่าตรงนั้นมันถึงอาชูล่าแล้วเป็น double kill เลยฮะเหลือตัวสุดท้ายฝั่งสอเสียไม่ได้โดนจับจูบิทัลทันเดอร์จบเกมฝั่งสอเสียไม่ได้บอกขอแก้มือหน่อยเพื่อนวิ่งไหลเข้ามาตรงนี้แลนชนแลนแอโร่ชาวเวอร์เข้ามายังไงติดมือนิดนิดหน่อยหน่อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นมองหน้าบอกยังไงจับดิสมาเสกเพราะบิดามี่เล่นเปรี้ยวมากครับผมตอนนี้ลื่นกล้วยมาแล้วแล้วอาชูล่าดอกนี้เรียบร้อยครับ สอเสียไม่ได้ล้มไปแล้วหนึ่งศพแล้วเหลือวิสาคนเดียวเดินมาพยายามจะยื้อเพื่อนอยู่โดนปอโวกมายังไงไล่ปอโวกทีละนิดแล้วจับฟอสโดนฟอสสวนมาติดแข็งกันหมดเลยครับไม่ได้ติดธรรมดาติดติดติดแล้วโดนบาสมาเรียบร้อยครับมองไปหวานที่หนึ่งศพฮะ หน้าจุบดินละลายลงไปครับผมตอนนี้แล้วสอเสียไม่ได้เรียบร้อยครับเสียวิสาดไปอีกหนึ่งและอาชูล่าซ้ำไปหนึ่งทีสอเสียไม่ได้กำลังจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้วตอนนี้ แล้วพอบิดเพรมี่กำลังจะย้ำแค้นแล้วผ่านเข้ารอบหรือเปล่ายังไงบาสไมมายังไม่โดนโอ้โหไปเรียนบาสไมใหม่ไหมตรงนี้ แล้วเรียบร้อยครับบาสไมมาเหลือคูเซเดอร์สอเสียไม่ได้กับอีกหนึ่งตัวเป็นพีหรือเปล่าบาสไมลงมายังไม่ร่วงอาชูล่ามานี่แน่ร่วงไปแล้วเหลือหนึ่งตัวยังไงรอมองเชื่อหรือเปล่าจับเบิ้ลนี่แน่นี่แน่นี่แน่จับลงเล็กอีกถึงหนึ่งบาสไมมาลงสตอมกัสอีกหนึ่งดอกใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ขาดใจตายแล้วเมื่อไหร่จะตายครับผมตัวนี้ เอาครับรออาชูล่าอึบ อึบ เรียบร้อยครับจบเกมฮะคนที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ Public Enemy